ไปอีกหน่อยก็สิไปเก็บเพชรสบายดีเด้อพี่น้องสบายดียามเช้าๆมาหน่อยตัวนี้ก็ไปตาสั่งตาสั่งอืมไปย่างไว้ไว้ลูกย่างไว้ไว้ให้หลายเท่านั้นนะไว้ไว้ไว้ย่างย่างย่างลูกย่างย่างลูกย่างโอ้โดยโดยอึบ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 มาเก็บเพชรเด้อป่าลุง มีประเภทจองไว้
จองมาอีกสองคน
จองมาอีก
เฮ็ดบ่ทันออก
รออีกก่อนจักหน่อย
รอซะก่อนพี่น้องสบายดี
เขาก็สิเขียนไว้วันได้จักโลจักโลแล้วอะไรเบิ่งว่าสิรูปบ่เฮ็ดโอ้งาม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 พอห้ามเก็บแล้วมันคักค่าได้ตัวนี้นะ
บอกว่าหน่อยๆเนี่ยมันมายังอีก
ออกห้ามจัดการมันห้ามมาหน่อยนะย่อมันออกไปอือ
อย่ามายุ่งสิ
อย่ามายุ่งกับผมบัดนี้ออกไปเลยไปอยู่กับแม่เจ้าผุนไปสิห้ามมา
ออกสองสามดอกเอออันนี้เป็นเอาดอกเดียวให้หน่อย
อืมนี่มันอยู่ในนี้เนาะเจ้าหาหย่อนมาอืมนี่บานเข่งแล้วจ้ะนะ
ดอก
นี่ป้าตึงข้างนะนี่ตัวไหนเด้โอ้โอ้บักหลาคำแพงให้เพิ่นไหนเพิ่นอยากเก็บบ่ให้เพิ่นถือแน่อันนี้โอ้ยคนหน่อยเก็บเห็ดขายบ่ลูกน้ำขายโลเท่าไหร่ปะลุงวะขายโลสองขายโลห้าสิบบาทปะลุงหกสิบว่ามันแพงโพดว่ะขายโลห้าสิบ
ว้าวตัวนะ เปิด
หืม
มาแล้ว
ปีก่อนๆมันไม่ขายโลหกบ่ได้ดอกหนึ่งที่เทิงปุ๊
ค่าโลละหกสิบก็ยังบ่ได้ทุนนะ
ขายโลละห้าสิบมีแล้วบ่
ห้าสิบก็ยังเฮงใกล้ๆเพราะว่าเฮ็ดเบิดนี่ร้อยก้อนมันสิได้พอหาโลอยู่บ่เบิดรวมเบิดหาหกโลอยู่บ่
ได้เก็บไปเรื่อยๆนี่รอบหน้ามื้ออื่น
เราหนายังนี้นี้นี่แล้วก็เบิดเลยต้องรออีกประมาณทิศ
อืมเฮ็ดเฮ็ด
เพื่อมันจะออกใหม่
เฮ็ดเฮ็ด
เรียบร้อย
ได้ดอกหนึ่งอยู่เทิงอ่า
เอาบ่เลย ออกได้ขางเลยจัง
ดึงเอาโลดให้มันออกมาใหม่
ทะลุมาเลยมันเห็ด
ไม่เหียเลย โอ้ย่อซ้ำย่อซ้ำย่อซ้ำให้ปลาลุงเบิง
ย่อซ้ำลูกย่อซ้ำ ย่อให้ปลาลุงเบิง
หันเบิงหันมาหันมา หนึ่งสองสาม
เออย่อซ้ำ
อ่ะย่อย่อย่อ
ย่อ
นี่นี่คนน่ะขายรถจักบาทขายรถจักบาท หาสิขายจักบาทอันนี้
กัง
จ้อง
สองร้อยบ่ เอ
เออ
ปาด
ไป
เอา
ไปลูก
อ่ะเอาบอกไปไว้
เอาบวงมาใส่กระชาม โดยขอบใจเด้อคนรอ เอาไปขายบ่นี่ เอาไปขายหรือให้กินซื่อๆ อันย่อไปมานี่เขาจะจะขายนะแต่ยังย่อเมื่อเที่ยงได้เด้อเขาจะจะขายนะย่อไปผู้ขึ้นตามทางนี่เด้อ เออไป
ดูตากัง
พุ่นทางพุ่นทางกำพุ่น หนักบ่ เออหนัก ฮะ พอหดหน่อไม้ไปไปไว้เงินมันเป็นอันนั้นนะไว้ไว้ โอ้ยหามเอ้ย จิล่มซะเนาะ พอหดเฮ็ดลูกพอ เอาบ่ ยังแข็งอยู่บ่เอากะยะสิลาก็ยังแข็งอยู่ปะไปเบิ่งเอื้อยสิไปโรงเรียนปะไปไปไปเอื้อยเนาะ ไปนำบ่จะจะไปโรงเรียนบ่ อย่าไป ไปเร็ว คอยย่างคอยย่าง จับจับครึ่งครึ่ง น้องเนยน้องอาซาก็สิไปโรงเรียนได้มื้อนี้ อืมอยากไปโรงเรียนน้ำเอาไปโลด
เออเอาไปเด้อ
อ่ะ
ถ้าสิเบิ่งเขาหน่อยบัดนี้อื้อสิบ่ได้เลย
ส่งกับศิลป์ เออประมาณนั้น
แต่นี่มันตีหนัง อันนั้นเอาไว้โรงเรียนนั่นได้
เออค่ะ
นี่คือเกี่ยวกุญแจกับหัว
อืม
ทำหน่อย เด้อสิช้อนทับเด้อ
อย่ามันสิล่มเนยไปสิไปเฮียน
ให้เราเป็นหัว
มันบิดแห้งๆไอ้เจ้าสิเอาท่านบอกก็จะไปสอนเนาะน้องยังหน่อยแห้งบอกให้น้องเฮ็ด
โอ้ยกูเห็นหูเด้อครับเอ้ยหน่อย
นี่เห็นหงบ่ แล้วพาน้องขี่เนี่ยจักรอบนึง
นั่งดีๆนั่งเดขาออกนะ
นั่งนั่นแหล้วมันอยากนั่งมันก็ให้นั่งรถ
เอาเปิดเด้อ
จับดีๆเด้อ พาน้อยจับดีๆเด้อลูก ไปเนยพาขี่จักรอบนึงผู้ฮอดกกจิกแล้วโง่มา จะขี่นั่นนะ ไปน้ำหมดแล้ว เอื่อยไปโรงเรียนไปน้ำ เอื่อยไปกับมือแรงเอื่อยมา อืม กระจูด ผิงไพ่ คือไต่ตาวะเนย ไต่ตารถเออ เปลืองแบตเด้ ตาเอ ตาเอ
ไปอยู่โรงเรียนนะ
ไปโรงเรียนนะลูก ครูครูครูบอกยังน้อยเกินไป ปีหน้ายังไปเขา
เรียนก็บ่ได้
เรียนบ่ได้แล้วมันบ่ฮู้เรื่องเลยนี่ เจ้าก็ฮู้เจ้าก็บ่ฮู้เวลาบอกนะ
นี่มาเขียน ก็ไก่ก็ไข่เด้อ
อืม
ไปเด้อเด้อ
อืม
เขียนให้เป็นเด้อย่าเบื่อสิสอนน่ะเอ๊ะอาแม่อาแม่อยู่
อืม <laughs> แม่นบ่ฮะ เฮ้อเออน่ะเนยเว้าเองซั่นน่ะน้องว่าบ่แม่น
ก็แม่น่ะแล้วว่าสิเขียนให้กัน ดึงเอาดึงเอา
เออไม่ถามว่าเปียผมให้น่ะ อืม
สิบ่แม่นจังใด แม่นเยอะ
อืม ขึ้นพุ่นน่ะ
โอ้ย
<laughs> ไปลงมาบัดนี้เอื้อยสิไปโรงเรียนแล้ว
ลงมา ลง ลง ขอมันกุ้ง ไปนำไปนำอะไรเฮียนบ่ได้ดอกซื้อนั่น
บ่ไปก็อย่าเอ้ยน่ะชาลงมาลูก
ลงลง ลงต่อ
หึ
ไปต่อ
ไปต่อไส
ไอ้โลกปลากันด้วยกันเด้อ
อย่าพาวิทย์เด้ออย่าลงวิทย์เด้อ แต่ชากำลังลงมาลูก
เหล็บทำไม เหล็บทำไมคือยาวแท้มาเบิ่งเหรอ
มาสิตัดมื้อนี้เขา วันพุธ
โอ้ยผูตักไปไหนบ่
แล้วแต่บ่ไผบ่เลือกวันก็ตัดได้ถ้าเลือกวันก็บ่ตัด โอ้ยผู้บ่าวนี่ไปน้ำไปน้ำโลดผู้บ่าวน้อยนี่
ขึ้นขึ้นขึ้นมาไปน้ำมาไปน้ำ มาไปน้ำ โอไป
<laughs> เดี๋ยวไปเลยบ่ลงมาเลยไหมลูก
ลงให้แม่เราตี
เอ้ยสิไปโรงเรียนก่อนเดี๋ยวหน่อยเอ้ยก็มาเลยตอนแรงเอ้ยก็มาเอ้ยถือข้าวไปกินบ่ โอเคตอนแรงจังมา ลงมาหาแม่ โอ้ยเขาสิไปปักซองปลาเจ้าเด้อ
เอาไปไม่ขี่รถใหญ่นะแม่ขี่รถใหญ่นะแม่ขี่รถใหญ่นะแม่
ขี่รถไถนำพ่อแน่โอ้ยโอ้ยโดดใส่รถ
ป่า
เรียกรถไถนำพ่อนะ
ขึ้น
แต่น้อยเอารถไถไปส่งเนาะ ไปสบายดีปะลุงก่อน
สบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุงบ๊ายบายฮะ
น้องเนยไปเลย ไปโรงเรียนกันเด้
บ๊ายบาย
อ
โอ้บายบายยังหันเถอะหูเอือกอยู่
ขึ้นรถไถทาลูกขึ้นรถไถทา
ฮะมามีหันมาตกกว่าไทยเถอะเด้อ ไม่
ไปลูกไป ไปน้ำมีกินอยู่เนาะ จ้า โอเค เอารถไถไปส่งป่าลุงก่อน โอ้ยหักแล้วเอกหน่อยฮะนี่ จับดีๆสองมือสองมือมันสิล่ม เออจับสองมือ
ส่งไฟแบบนี้นะ
ตรงรถไถ
ส่งครั้งเนาะ
ตรงทางรถไถ <laughs> แม่ขี้น้ำแน่ แม่ขี้น้ำแน่ อุ้มควายขึ้นแน่ อุ้มควายขึ้นแน่ เออเออบ่ว่า เออขึ้นบ่ เออเออเดี๋ยวแม่ขึ้นเด้อ พี่มาจับทางหน้าพี่ลูกมาจับทางหน้า พี่พี่มาแล้วพี่มาลุกลุกมาตั้งนั่ง ยางไปจับทางหน้าพอ เออจับทางนี้แล้ว เออ พอพักสิ่งเด้อ จับดีๆเด้อลูกจับดีๆเด้อ บ้านน้อยจับแน่นๆเด้อลุงเด้อ หน่อยขี่รถไถน้ำพ่อ โอ้ไล่หยอกกันนะบุญวันบุญวันเดี๋ยวนะ
เอ๊ะ
โอ้ยช่วยไม่ใช่อันนั้นเด้เนาะขี้ง่วน ช่วย
ม่วนบ่ขี่รถไถ ฮะ
เข้าปากไหม เออ เปลี่ยนเป็นเฮือนรถไถเจ้าของแล้ววันนี้ นี่ แต่รถไถเจ้าของ งาก็เอาข้าวต้มให้ท่านว่าหน่อย กินแต่บักกล้วย ต้นนี้ยังเนาะใบใหญ่ๆนี่เนาะ ไปสักเทียงหน้าไปเลย